สวัสดีครับ คลิป Ep3 นะครับ ของการใช้งาน PI IG IoT นะครับ เป็นหน้าจอ IoT ก็คือตอนนี้เราจัดเตรียม address ไว้แล้วนะฮะ เราเขียนโปรแกรมไว้แล้ว เราก็จะมี address ตัวนี้ 200 สมมุติว่าผมลบก่อนนะครับ ผมทำให้ดูนะฮะ ก็เราสามารถสร้าง address เมื่อไหร่ก็ได้ครับผมสร้าง address มานี่หนึ่งตัวนะครับ ผม copy path มาแล้วผมสร้างเป็น address 2 203 นะครับ แล้วเราก็มาเลือกเป็น momentary นะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น switch นะครับ ตรงนี้แล้วตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น switch เราเปลี่ยนได้นะครับ เราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ ให้เรามาที่ cloud ครับ แล้วเรามาที่ basic ตรงนี้คือการ enable การใช้งานให้เชื่อมกับ China Server นะครับ ส่วนนี้เป็นอาเซียนในไทย เราเป็นอา China ก่อนในไทยกำลังพัฒนา แล้วก็ตัวนี้เป็น password ใส่เข้าไป to cloud แล้วก็ความเร็ว ทีนี้ในกรณีตัวนี้คือในกรณีที่เราใช้ MQTT ยิงออกไปข้างนอก สามารถยิงได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่าน cloud เราก็ได้ในกรณีเราจะใช้วาว cloud สำเร็จรูปเราก็กดตรงนี้ แท็กอยู่ที่นี่นะ เราสามารถสร้างแท็กเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แท็กตัวนี้นะครับ สมมุติว่าผมใช้แท็กตัวนี้นะ ผมจะให้เหลือ2แท็กก็ได้นะ apply แล้วผมจะสร้างแท็กใหม่นะครับ ผมก็มาที่ add เลยนะครับ ผมเลือกสัก6แท็กนะครับ ผมก็ edit ตัวนี้ใหม่ ผมตั้งชื่อว่า output แล้วกันนะครับ output y แล้วแต่เราตั้งนะครับ y 0ถึง y 0ถึง5นะครับ6 out นะครับ เป็นต้น แล้วผมก็มาเลือกเป็นทุกๆ 1 วินาทีนะครับ แล้วก็มาเราตั้งเท่าไหร่ก็ได้ ในแต่ละเรื่องที่สำคัญสมมติผมเลือกเป็น bit address นะครับ ผมก็เริ่มสามารถ read อย่างเดียว read อย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็ apply ฮะเราก็มาทำที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็เลือกเป็น y นะครับ y 0นะครับแล้วก็ y 1นะครับ ชื่อสามารถตั้งได้นะครับ y 1นะครับ0 y 1นะครับก็ที y 1นะครับ อันนี้ก็เป็น y 2นะครับ นี่ก็เป็น y 3นะครับ หรือจะเป็น x ได้หมดนะครับ นี่ก็เป็น y นะครับ4กันละนะครับ นี่เป็น y 5นะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ตรงนี้ใหม่จะเป็นชื่อก็ได้เป็นมอเตอร์นะครับ เป็นปั๊มก็ได้นะครับ PUMP ปั๊มนะครับ ปั๊มหนึ่งนะครับ Ctrl ปั๊ม1นะครับ อันนี้ก็เป็น ปั๊ม2อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น PUMP ปั๊ม 3อย่างนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วนี่ครับสร้างเสร็จแล้วก็เซฟ นะครับ มี set group ผิดนะครับ เดี๋ยว edit ใหม่นะครับกรุ๊ปตรงนี้ก็ต้องเป็น group y 0แล้วกันอย่างนี้แล้วกัน เซฟเรียบร้อยนะครับ ก็ได้กรุ๊ปตัวนี้ใหม่นะครับ เราก็กดโอเค อันนี้ไม่เกินรวมกันไม่เกิน100นะครับโอเค เสร็จแล้วเราก็มาทำการ compile ไปแบบรวดเร็วนะ compile นะครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบ นะครับโอเค ไม่มี error นะตรงนี้ เสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลด ก็โปรแกรมก็ทำการเช็คหา HMI เป็น C6 พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ เรารู้ว่าเป็น C6 อยู่แล้วเราก็กดดาวน์โหลดลงไป หน้าจอที่ HMI ก็จะทำการบูตแล้วก็ทำการ อัป โหลดนะครับ หรือว่า loading นะครับ โปรเจกต์ไฟล์ใหม่เข้าไป ที่หน้าจอนะครับ ก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่เบราว์เซอร์เลย ทีนี้ผมทำการ refresh ใหม่นะครับ ปิดเลยนะครับ ทำการ refresh ใหม่นะครับ ก็จะมาดูที่นี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเรา ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ในการ add touch screen นะครับ ก็สามารถ add ได้เลยนะครับ เอา key มาวางตรงนี้นะครับ ไป copy key มา จากนั้นใส่ password แล้วก็โอเคได้เลย ก็จะขึ้นที่นี่นะครับ เป็นต้นนะครับ นี่ก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกครับ สมมติว่าผมสามารถ transfer ไปให้กับบุคคลอื่นได้เลยนะครับ เป็นเจ้าของใหม่ก็ได้ หรือ pass through ก็ได้ ซึ่งตัวนี้เวลาผมกด start ที่หน้าจอ HMI ภาคพื้นหรือ on premise ผมกดปึ้งหน้าจอก็จะเปลี่ยน ไปด้วยเห็นไหมครับ หน้าจอเปลี่ยนกด auto ให้มัน change หน้าเองนะครับ มันก็จะ change หน้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูนะครับ มันก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ อันนี้ที่ touch screen นี้ก็จะเปลี่ยนที่หน้า vignette ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมครับทำงานสะดวกครับ โอเคนะครับ ก็ยังสามารถ control ได้เราก็มา control ได้ครับเนี่ยผมสามารถกด control ได้ ผมกด stop ก่อนนะครับ มาที่ home เป็นตรงนี้ นะเราก็สามารถ เซตได้นะครับนี่ฮะปลดมือ ตอนนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชัน momentary ได้แล้วครับพอผมคลิกเมาส์ลงนะครับ ตึ๊กพอผมปล่อยมือจากเมาส์ก็จะเด้งคืนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถือว่าค่อนข้างเสถียรครับเนี่ย ถือว่ารวดเร็ว ต่อมา อันนี้เราจะเห็นตรงนี้แล้ว ทีนี้ไอตัว tag ที่ผมสร้างเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราสร้างไว้ตรงนี้ ที่เราสร้างไว้ตรงนี้ มันมาอยู่ที่ไหนนะครับ พวกนี้ฮะมาอยู่ที่ไหนครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรง Data View นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ตัว Collection Point เห็นไหมครับ ที่ผมสร้างเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้เห็นไหมครับ พวกนี้ก็ทำงานตามเรานะฮะทำงานตามเรา นะครับทำงานตามเรา เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ฮะ output เนี่ยเราก็จะสร้างอยู่ที่ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าสถานะมันทำงานเป็นอย่างไร อันนี้ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราอื่นๆมีเยอะ ทีนี้ อันต่อมาก็คือ Cloud SCADA เนี่ยผมเมื่อกี้ผมแอบไปสร้าง Cloud SCADA ไว้นิดนึง ก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมวิธีการนะครับ เมื่อกี้ผม add ไอจอไปแล้วนะครับ เราก็มาที่ตัวโปรเจกต์ผมเป็นโปรเจกต์นี้นะครับผมก็มาคลิก แล้วผมก็มาเลือกไอ หน้าจอของผมก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็กด save นั่นหมายว่าโปรเจกต์นี้จะคุยกับหน้าจอที่เราทำการทดลองอยู่เนี่ยฮะทีนี้เราก็มาเขียน ผมจะเปลี่ยนเป็น y นะครับ ก่อนหน้าผมใช้เป็น m ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น y เป็น output นะครับ ก็สามารถเลือกมาใช้ y ที่ผมสร้างเมื่อสักครู่นี้ฮะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ y 0เห็นไหมครับปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นนะครับ เราเลือกเหมือนเดิมเลย ถ้าใครเคยเขียน V บอกดูก็จะง่ายครับ y 1ง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น y นะครับ y 2ตัวสัญญาน้ำทิศทางน้ำก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ผมก็จะใช้เป็น y 0เหมือนกัน y 0ก็น้ำเส้นนี้นะ อันนี้เป็น y 1นะครับ เป็น y 1หรือจะเป็น ได้หมดเลย อันนี้ก็เป็น y 2นะครับ ทำงานง่ายนะครับ เป็นต้น นี่สมมุติว่าตัว อะไรดีอ่ะก็นี่ตัวนี้ก็ได้อ่ะ ตัว current แล้วกันตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น word เห็นไหมครับนี่ เป็นอันนี้ เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ผมก็จะเลือกเป็น word ตัวนี้ก็ได้ เป็นต้นทีนี้เราลองมาดู save ดูนะครับ แล้วเรามาที่มอนิเตอร์ดูนั้นไม่จำเป็นต้องเหมือน HMI เสมอไปนะครับ นี่เราจะมี2หน้าต่างอย่างนี้ฮะอันนี้ก็จะเห็นว่าปั๊มทำงานเห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นปั๊มทำงาน เห็นปั๊มหยุดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นกราฟด้วยนะครับ เห็นกราฟตรงนี้ด้วยนะครับ ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ นะฮะระบบทำงานเสถียรนะฮะ ถ้าเรามาดูตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีการทำงานจริงด้วย แล้วก็มาดูตรงนี้ดูได้ถึง 3-4 ส่วนเลยนะครับ เยอะ เยอะมากครับให้มาเยอะให้จัดมาเต็มฟรีนะครับ ใช้งานฟรีนะครับแพลตฟอร์มนี้ นะครับ ถือว่าจัดเต็มนะฮะมันก็ different อันนี้ก็มาจาก HMI นะครับ HMI ผมจะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะผมอยู่หน้านี้ ผมมาดูหน้า monitoring ตรงนี้ก็ได้ แล้วผมมาดู ground นะฮะเป็นสัดส่วนเลยฮะเราแยกได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการทำงานอยู่จริง นะครับ สวัสดีครับผม อันนี้คือคลิป EP 2นะครับ EP 3เอาโทษทีฮะ EP 3สวัสดีครับ